ศึกเรตติ้งจันทร์อังคารดุเดือดพีเรียดชนกันสามเรื่องสามช่อง เปิดเรตติ้งละครข้ามวันจันทร์อังคารที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมากับการลงจอประชันกันของละครพีเรียดย้อนยุค สาม เรื่องจาก สาม ช่อง ทั้งป้อมปางบรรพ์ ช่องเจ็ด คุณชายช่องวัน สามสิบเอ็ด และลายกินรีช่องสาม แต่งานนี้เรื่องไหนจะคว้าเรตติ้งเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ เริ่มที่ป้อมปางบรรพ์ ช่องเจ็ดที่ได้แบงค์อาทิตย์รับหน้าที่ป่าดันนางเอกดาวรุ่งปิ่นชรินพรยังทำเรตติ้งได้อันดับหนึ่งสมกับที่เป็นละครช่องเจ็ดโดยทำได้ สามจุดแปด และ สามจุดหก ขณะที่ลายกินรีทางช่องสามนำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะและยายาอุรัสยารวมด้วยทำนักแสดงมากฝีมือล้นจออาทินิวชัยพล ก๊อตจิรายุ เดียนาฟลีโปและพิงกี้สวิกาลงจอให้รับชมกันไปสองตอนแรกทำเรตติ้งได้ สองจุดสาม และ สองจุดหนึ่ง ปิดท้ายที่คุณชายละครตระกูลเรือนรสชาติแซ่บซีดบวกกระแสวายพอให้หนุบหนิบหัวใจของช่องวัน สามสิบเอ็ด นำแสดงโดยฟิล์มธนภัทรตรงตรงเดอะสตาร์และนักแสดงรุ่นใหญ่คับคั่งทำเรตติ้งไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด และ สองจุดหนึ่ง